เขาก็จะมารีวิวบริษัททำงานกันนะคะ เหมือนบ้านเลยเนาะ มีสัตว์อยู่2ตัวด้วยนะ อันนี้ตรงข้ามเหมือนจะเป็นเซ็นทรัลหรือเปล่า คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็จะมีพนักงานเฝ้าอยู่ที่นี่นะคะ ถ้ายินเสียงอื่นก็ขออภัยเนาะ ภาษีสาวอยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ อีกคนนึงไปไหนเอ่ย
บูรณ์อรนาถรองอธิบดีกรม
นี่เรามีหมาด้วยนะ เป็นหมาหุ่นยนต์ด้วย
วันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่นะคะ
มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยรวม 12 จังหวัด 47 อำเภอ
ชื่อว่า โบโรนาค่ะ
ได้แก่จังหวัดพะเยาอุบลราชธานี
ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า
ลำพูนอุตรดิตถ์
บริษัทใหม่กับเช้าที่ต้องทำงานแล้วกันเนาะ
กำ ที่ยังคงมีสถานการณ์ล่าสุดคือจังหวัดสุโขทัยเลยพิษณุโลกเพชรบูรณ์และเชียงใหม่
นี่เป็นกรงหมานะคะ ก็ มีอาหารด้วยกินได้ปะ
ซึ่งทุกจังหวัดสถานการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ
มีใครกินไหม
โดยหลายจังหวัดเริ่มกิจกรรมหลังน้ำลด เช่น Big Cleaning Day การสำรวจความเสียหายเบื้องต้น ซึ่งที่ผ่านมาทุกหน่วยงานได้บูรณาการเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่
ไปไหนกัน นี่นะคะเอาแมวหาย นี่แมวอยู่นี่นะคะ
อย่างไรก็ตามแม้สถานการณ์ในช่วง
ชื่อว่าแฮมนะคะไม่เก็ชื่อโบโลน่านี่ชื่อแฮมเนาะ
1-2 วันนี้จะคลี่คลายแต่จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานั้น
บริษัทก็ตามนี้เลยนะคะ
ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
เข้ามานะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ที่ให้นั่งรอค่ะโดยใช้ที่ทำอาหารนะคะเป็นตู้ทำอาหาร
ทางกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติจึงได้ย้ำแนวทางการปฏิบัติเพื่อรับมือกับสถานการณ์ไปยังทุกจังหวัด
มันก็มีประมาณนี้นะคะ มาห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องคอมค่ะเป็นเก้าอี้สีเขียวแล้วก็
ทั้งแนวทางการเร่งระบายน้ำการจัดหาพื้นที่รับน้ำการคลี่คลายช่วยเหลือประชาชนในภาพรวม
ห้องคอมในห้องหนึ่งจะเป็นเก้าอี้สีดำนะคะ พอเข้ามาอีกนะคะ
และก็การดูแลด้านการดำรงชีพ
จะมีประตู 2 ด้าน ก็จะมีที่ให้นั่งรออีกนะคะ
รวมถึงการจัดแผนบูรณาการการสำรวจพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็มี เตาไฟนะคะ2 อันเลย
การน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่ม
แล้วก็มีห้องเก็บเอกสารนะคะ 2ห้องเลยนะคะ
ซึ่งในภาพรวมถือว่าอยู่ในระดับความพร้อมอย่างเต็มที่ตลอด 24 ชั่วโมง
แบบนี้ค่ะ ออกไปข้างนอกอีกนะคะก็จะเป็น
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ห้องเป็นประตูกระจกแล้วก็เข้าไปนะคะ
และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็จะเป็นห้องประชุมค่ะ นี่นะคะ
ได้สั่งการเป็นกรณีพิเศษในการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วและทั่วถึง
นี่ประมาณนี้นะคะ รวมๆก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นบริษัทที่รวยมาก
และการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง
โอเคเดี๋ยวให้นางๆทำงานให้ดูกันนะคะ
รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอให้ประชาชนได้ติดตามข้อมูลจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวให้พวกนางเช็คอีเมลแล้วกัน ว่ามีลูกค้าออเดอร์มาเปล่า เล่นแบบ
พร้อมกับดูแลบุตรหลานและคนชรา
โอเวอร์มาก
และต้องระมัดระวังการใช้โทรศัพท์ขณะที่มีฝนฟ้าคะนอง
พวกนางค่ะกำลังเดินมาเพื่อทำงานค่ะ
และระวังเขตครอบครองที่จะเป็นขึ้นที่สูงในกรณีของบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ
แมวหมาวิ่งลัดเต็มเลยอะ
หรือเคยเกิดอุทกภัยเพื่อความปลอดภัยจากสถานการณ์อุทกภัย
บางทีวิ่งมาตกใจ
ทางด้านหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่
ชอบขุดดินด้วยนะคะ เดี๋ยวให้มันกินอาหารหน่อยละกันนะคะ
จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้ากว่า 700,000 เม็ดในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย
มันไม่กินอ่ะ
โดยชุดลาดตระเวนสถานีเรือเชียงของ
นี่นะคะก็เป็นบริษัททั้งหมดนี้ค่ะ
ได้ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
จับกุมนายธนิ
คลิปนี้มาสั้นๆเพื่อมารีวิวบริษัทค่ะ
ติกุลอายุ 38 ปี มิตรชัย